โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเช็คแบตเตอรี่นะว่า CCA ปกติไหมนะครับ แล้วที่เขาติดประกันไว้เนี่ยเป็น เขาบอกว่าเป็นแบตแห้งนะครับ แล้วเราจะเช็คยังไงนะครับ ว่าแบตเตอรี่เราจะสตาร์ทรถได้ไหมนะครับ เราก็จะเช็คกันเช็คว่า CCA เท่าไหร่ผมก็มีเครื่องวัด CCA นะครับ โอเคนะ คือปกติมันจะมีสติกเกอร์อย่างนี้นะ บางบางท่านอาจจะไม่รู้เนาะ โดยเฉพาะพี่ๆท่านผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่าแบตเตอรี่รถเนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่แห้งเนี่ย มันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ครับ ให้เราแกะ มันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ครับ เห็นไหมปิดประกันเนี่ย ให้แกะตรงนี้ขึ้นมาครับ มันจะแอบซ่อนไว้อยู่เนาะ อันแรกอะสิ่งที่เราต้องมาดูว่าไฟเราเต็มหรือเปล่าเนาะ จะมีมันจะมีเขาเรียกว่าตาแมวตรงนี้ ให้เรามาดูว่าถ้าไฟเต็มเนี่ยเห็นไหมต้องส่องลงไปดูข้างในครับ มันเนี่ยมันจะสี สีแดงเนี่ย สีแดงแล้วก็มีน้ำเงินรอบๆสีน้ำเงินรอบๆเนาะ ต่อมาไฟอ่อนก็คือแค่สีแดงนะเห็นไหมแบตเตอรี่น้ำกลั่นแห้งก็ต้องแกะนะครับ บางทีน้ำกลั่นแห้งนี่คือปีเดียวมันก็เสียแล้วนะครับ ต้องมาเช็คว่าน้ำกลั่นแห้งหรือเปล่าเนาะเห็นไหมข้างใน ต้องส่องดูนะครับ โอเค ปกติเนี่ยบางท่านไม่รู้ก็นะครับ โอเค ให้เราแกะมันมีนี่เนาะให้ดึงออกเลยนะครับมาแกะออกมานะนี่ผมแกะแล้วเนาะแกะออกมาครับ มันจะมีซ่อนไว้อยู่ข้างในเนาะอันนี้นะสังเกต เวลามาดูอะว่าไฟเต็มไฟอ่อนน้ำแห้งนะด้วยเอาทีนี้มันจะมีรูอย่างเงี้ยนะ ตรงเนี้ยมันคือช่องเติมน้ำกลั่นนะถ้าเราควรที่จะมาดูตรงนี้เนาะวิธีเปิดนะครับ ให้เอาเนี่ยเงินหนึ่งเหรียญบาทเหรียญสองบาทก็ได้หมุนเนาะหมุนตัวเนี้ยจะเปิดขึ้นมาเนาะแล้วมาดูน้ำกลั่นนะเนี่ยมันก็จะหมุนได้ง่ายๆนะครับหมุนออกมานะครับหมุนทุกอันเลยเนาะหมุนทุกอันออกมานะครับ แล้วมาดูน้ำกลั่นเนาะเดี๋ยวผมขอหมุนแป๊บนะครับพอเราหมุนออกมานะครับ เราจะเจอช่องน้ำกลั่นแบบนี้เนาะอันนี้ก็ใช้เหรียญบาทหมุนนะครับ สังเกตว่าเนี่ยคือถ้าน้ำกลั่นแห้งแบตก็เสียเสียนะครับ ถ้าเรา ตัวนี้ก็แบบทั่วไปก็พันกว่าบาทเนาะแบตอะแต่ว่าถ้าเราดูแลดีอาจจะได้ใช้ใช้ได้สองสามปีก็ประหยัดต้นทุนได้เนาะแกะมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเอาใช้เครื่องนี้วัดนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ใช้เครื่องวัด CCA นะครับ โอเค มาดูปกติกัน รถผมเป็นเครื่องพันห้าครับ อ่า เดี๋ยวเปิดด้วยวัด CCA เนาะ <coughs> หลักการนะครับก็ ให้เราเอา คือตอนนี้ประเด็นว่า รถเรามันจะจะสตาร์ทติดไม่สตาร์ทไม่ติดหรือว่าแบตเตอรี่เรามันดีหรือเปล่า มันก็จะมาดู ซี ซี CCA แบตเตอรี่ในนี้เป็นเครื่องวัด CCA เนาะ โดยทั่วไปครับเขาจะเอา อ่า เช่นรถเครื่องยนต์พันห้าเนาะ ให้เอาคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะ ของผมมันก็จะได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบห้า เนาะ โอเค เปิดนะครับ CCA โอเค เทียบกับ สองร้อย แล้วกันครับ โอเค กดโอเค ก็เช็คกับ CCA ผมต้องเกิน สองร้อยเก้าสิบห้า เนาะ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมโลนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ เอ่อ แล้วก็อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิโอห์มนะครับ โอเค CCA โอเค ของผมอ่ะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า CCA นะครับ โอเค นี่ครับ โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวผม จริงๆแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นมันก็จะใช้ได้ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่า มี น้ำยานะครับ จากร้าน ร้านดังใน TikTok อันนี้ผมลองก่อนเนาะ จะดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ที่เราเห็นก็คือเท่านี้นะ โอเค ผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> น้ำยานะครับ เหมือนเอามากระตุ้นนะครับ แบตเตอรี่เนาะ ตอนนี้ แบตเตอรี่ผมอะใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับ ผมก็เติมน้ำกลั่นได้เลย แต่นี้มันก็เลยแบบ รู้สึกว่า เฮ้ย ไปเจอเนาะ อันนี้ไม่บอกยี่ห้อเนาะ เดี๋ยวผมลองก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะว่า ซื้อมาแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่า ตอนนี้ CCA เราอยู่ที่ สิบสองจุดสิบ อ่า โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดสี่สี่ เนาะ แล้วก็ CCA ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบห้าจุดเจ็ด <coughs> เดี๋ยวมาเติมตัวนี้เข้าไป เขาบอกว่าให้เติมอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเติมก่อนเนาะ แล้วเราจะปล่อยไว้แล้วก็ไปขับรถวนสักหนึ่งรอบแล้วก็มาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเติมแป๊บนึงครับ น้ำยาดังเนาะ จาก แอป TikTok นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเติมก่อนนะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูก็คือหลังจากที่เราเติมตัว น้ำยานะครับ น้ำยาอะไรอะ เพิ่ม เพิ่ม CCA เนาะ อ่าเนี่ยก็เรียกว่าแบบ ทำฟื้นฟูแบตเตอรี่นะ ว่ามันจะจะได้ไหมเนาะ ก็คือ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใช้มาประมาณสองปีแล้วครับ ก็ผมก็มีการเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีการเติมน้ำยาเข้าไป แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน CCA เป็นเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วที่บอกผิดไปนะครับ ต้นคลิปนะครับ ก็เครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่ที่สตาร์ทติดก็ ต้องเอา อ่า ซีซี เครื่องยนต์นะครับ เช่นเครื่องผมอ่ะเป็น ตัวนี้เป็น Honda City เครื่อง พันห้าร้อย เนาะ ก็เอา ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไปคูณนะครับ CCA ต้องได้ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ เมื่อต้นคลิปบอกไปเป็น สองร้อยสิบ สองร้อยเก้าสิบห้า เนาะ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเช่น ถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็ต้องเอา ศูนย์จุด หนึ่งสาม อันนี้คือเป็นสูตรของเขาเนาะ โอเค เราเปิดดูเนาะ เติมน้ำกลั่นไปแล้ว โอเค เช็คกันนะครับ Set up เอา สองร้อยนะ โอเค โอเค เราวัดได้ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ สิบสองจุดสี่ โวลต์ โอเค นะครับ เมื่อเช้า CCA ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ประมาณ สองร้อยสิบห้า เนาะ อันนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ยี่สิบสี่ อ่ะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ขอ Set up ไปเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน เปิดนะครับ โอเค Set up เครื่องผมก็จะอยู่ที่ เพื่อเทียบกันเนาะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนาะ ร้อย เก้าห้านะครับ ร้อยเก้าสิบห้านะ โอเค ร้อยเก้าสิบห้า ว่าจะอยู่ใน โอเค โอเคนะครับ เสร็จไว้ ก็ เครื่องมันห้าก็ CCA ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ ถึงจะสตาร์ทได้เนาะ โอเค แบตก็อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็ โอเค โอเค CCA ตอนนี้ อยู่ ที่เราเซตไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ โอเค ตอนนี้ CCA จาก เติมน้ำน้ำตัวเพิ่มนะครับ ฟื้นฟูประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ก็คืออยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัว น้ำยาที่เขา ดังในแอป แอป TikTok เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ ช่วงอยู่ในช่วงเดินทางนะ พวกแบตเตอรี่ก็สำคัญนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ ไม่ได้มีโฆษณาอะไรนะครับ <laughs> อันนี้ อยากรู้ก็เลยซื้อมาลองกับแบตเตอรี่ตัวเองนะครับ โอเค ก็ อันดับแรกเนี่ย อ่า ก็คือ นะครับ ก็ควรที่จะไปดูแบตเตอรี่ตัวเองเนาะ ช่วงนี้ช่วงเดินทางแบตเตอรี่หมด สตาร์ทไม่ติดก็ โอเค ให้ดูช่วยเนาะ แบตเตอรี่จะแปะอยู่ตรงนี้นะ ก็ เปิดอันนี้ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาเหรียญบาทอะมาหมุน แล้วก็ดูช่องตรงตัวนี้ แล้วก็ ให้มาดูไฟเนาะ นะครับ ไฟเราเต็มหรือเปล่า ไฟอ่อนหรือเปล่านะครับ ไม่แห้งไหมนะครับ โอเค ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งนะ ก็ต้องมาดูนะ มันก็จะแห้งนะครับ จริงๆใช่ไหมรูเล็กๆเนี่ยมันเป็นระบายอากาศนะครับ จริงๆมันต้องเปิดไว้แหละ เนี่ย จริงๆแบตลูกหนึ่งก็ลูกพันกว่าบาทเนาะ ถ้าอยากประหยัดอยากยืดอายุเนาะ ก็ แนะนำให้มาเช็ค อย่างน้อยๆทุก สามเดือนก็แกะดูหน่อยเนาะ โดยเฉพาะ <laughs> ถ้าถ้าคนที่เป็นช่างไม่ไม่กังวลนะ ถ้า คนที่แวะแวะเข้ามาชมคลิปอาจจะเป็นพี่ๆผู้หญิงอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องของแบตเตอรี่นะ พอไปเจอสตาร์ทไม่ติดอาจจะต้องมาพ่วงอะยุ่งยากเนาะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ก็ ก็ถ้าไม่แน่ใจก็เข้าศูนย์เช็คนะฮะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีคลิปอะไรก็จะลงให้ดูนะครับ <laughs> อันนี้ เผื่อ อยากจะเช็คแบตเนาะ ก็จริงก็พวกเครื่องพวกนี้ก็ซื้อไม่กี่บาทเนาะ ผมก็ซื้อออนไลน์นะครับ แต่ว่า ช่วงที่เดินทางก็ อาจจะ ตรวจสอบรถนะครับ เพราะว่าไป อะไรอะ หยุดกลางทางมันก็จะ ไม่โอเคเนาะ สตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเค น่าจะ test ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูแบตเตอรี่ของเรานะครับ ว่ามันยังใช้งานได้ไหม ก็จริงๆอ่ะ ถ้าเติมน้ำกลั่นมันยืดอายุได้เป็นปีนะ ปีกว่านะครับ ดีกว่าเราไปซื้อลูกละหลายพันนะ ก็ อันนี้รอดูกันว่าผมจะดึงไปได้ถึงเท่าไหร่ อาจจะไม่เยอะนะครับ คือปกติ เขารับประกันแค่ปีเดียว จริงๆมันก็หมดประกันแล้วนะ ถ้าเติมได้ก็ส่วนตัวผมว่า อันนี้สองปีกว่าแล้วนะ ผมเติมลองดู แต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่ามันได้ ได้อีกปีนึงอ่ะ ปีถึงสองปีครึ่งนะครับ โอเค อ่ะลองมาลองลองมาดูกันนะครับ แบตเตอรี่เราเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ซื้อใหม่ไปเลยครับ <laughs> หมดประกันปีกว่าเนี่ยสตาร์ทแล้วไม่ไม่ไฟไม่แรงก็ อันนี้ผมก็น่าจะไฟอ่อนแล้วนะ โอเค bye bye เจอกันครับ สวัสดีครับ